โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม NICK MASTER นะครับ เนื่องจากเวลาที่หายไปนับ1ปีนะครับผมก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยนะครับ ก็เลยกลับเข้ามาสู่วงการ YouTube นะครับผมก็อุ้ย อะไรกันวะเนี่ย แม่งเสียงโคตรดังเดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงเกมแป๊บหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าเสียงเกมหรือเสียงหูฟังพี่ดังนะครับ ก็เนื่องจากที่ผมห่างหายวงการเกม หรือวงการ YouTube หรือไม่ได้ลงคลิปต่างๆนานาไปนานนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับเนื่องจากติดโลกภายนอกมากๆติดทุกอย่างที่เป็นโลกภายนอกนะครับที่วัยรุ่นเขาแบบ สไตล์วัยรุ่นอ่ะ โอเคมาเข้าสู่เรื่องเกมกันเลย ก็วันนี้นะครับก็มาอยู่กับเกม Roblox หรือ blox fruits นั่นเองนะครับผมก็เนื่องจากห่างหายไปนานไม่ได้เล่น blox fruits ก็ง่ายๆเลยก็คือเล่นเกมนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้แบบทำคลิปไม่ได้ลงคลิปอะไรนะฮะ ก็วันนี้ก็เพิ่งกลับมาว่าจะลองเล่นดูนะครับก็เอาง่ายๆเลยว่าเป็นแบบ1ปีอะที่ไม่ได้เล่นเกมเนี้ย นะ <laughs> ครับผม ไม่ได้แตะคอมไม่ได้เล่นเกมเลย นะครับวันนี้เราก็จะมา ลองล่าค่าหัว ดูนะครับก็อย่างแรกเลยเฮ้ยลืมไปนะครับผมยังไม่ได้สุ่มผลเลยโอเคนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรอัปเดตเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนี่อันนี้ก็ยังเป็น เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนภาษาก่อนโอเคอันนี้ก็ยังเป็น หมัดอะไรอะหมัด god human หรอหมัด god นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผลโมจิที่ผมเล่นแต่ก่อนนะครับสมัยแต่ก่อนนะครับเซตนี้เลยแล้วก็จะเป็นกีตาร์บุ๊ก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดาบ เขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้แล้วโอเคช่างมันเถอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเผ่า V4 นะครับขั้น10นะครับผมก็ ไม่ได้ทำเองหรอกนะครับจ้างเขาทำนะฮะผม <laughs> โอเคครับมาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มผลกันเลยนะครับไม่รู้ว่าเราจะได้ผลอะไรเนื่องจากนับ1ปีนะครับผมเนื่องจากที่เราไม่ได้เข้าเกมเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ผลดีหรือเปล่านะครับป่ะสุ่มเลยแล้วกันนะครับ อะไรวะเนี่ย โอเค อ๋อเอ้า มันซื้อผลเหรอ เอาชิบหายแล้วเอ้ยมีผลมาใหม่เหรอเนี่ย ผลอะไรวะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมารีวิวแล้วกันเฮ้ย ทีเล็กแมมมอส เฮ้ยมีหลายผลเลยอ่ะอันนี้ผลอะไรก็ไม่รู้นะครับโอ้โหคือเราไม่ได้เข้ามานานแล้ว เรามาดูผลนะแม่ง แบบเหมือนโคตรน่าเล่นอ่ะมันสุ่มผลอยู่ตรงไหนวะอ๋ออยู่ข้างหลังนะครับ เราจะไปดูข้างหลังนะครับผม คือไม่รู้ว่าฝีมือผมจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ผลอะไรวะ ผลไฟนะครับผม ผลไฟของใครวะ ซันจิเอ้ยไม่ใช่
ล้อเล่นให้มันน้อยๆหน่อยได้ไหมเจ้าคิ้วยากันยุงขดเอ้ย
ผลไฟของ เขาเรียกว่าอะไรวะเอสบัตรอัคคีนะครับผมมา ช่างมันเถอะมาเดี๋ยวเราจะ ล่าค่าหัวเลยแล้วกันนะครับผม ลองดูนะครับว่าเราจะเล่นเป็นหรือเปล่านะครับผม ดูว่าเราจะไหวไหม แต่ก็พอยังจำ แต่เราก็พอยังจำแบบพวก skill พวกอะไรได้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้แบบ เล่นไม่เป็นขนาดนั้น เราจะตามล่าค่าหัวเลยแล้วกันนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นผลอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาผลไปล่าเอาผลที่คนดูขอไปล่าค่าหัวเลย เซิร์ฟนี้ไม่น่าจะมีคนออกมาเลยครับคนดู เฮ้ยมีว่ะมีว่ะ มีว่ะ มีว่ะ มีว่ะมีว่ะ เฮ้ยผลพาด้วย ผลพาด้วยเฮ้ยเล่นไม่เป็นจริงๆนะ อ้าว อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พาแม่งตีแรงจัดเลยคนดู มาดิวะพระก็พาดิวะพระก็พาดิวะ พระก็พาดิวะครับ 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 นี่ไงโอ้ย คือเล่นไม่เป็นจริงๆนะครับคนดูเอาง่ายๆเลย แล้วผลพระนี่แม่งเป็นแบบเป็นอะไรที่แบบเจอแล้วแม่งน่าหงุดหงิดมากนะครับเอา มานี่มานี่ มานี่ครับมานี่ มานี่ครับผม ขนาดเล่นไม่เป็นนะครับเนี่ย โอ้ยจะแตก โอ้ แปลงร่างตรงไหนวะมา มา มามา มามา มาครับมา มาครับมา โอ้โหมันบินอะ มานี่มานี่มานี่ ลากยาวครับผมจังหวะนี้ เรื่อยๆครับ โอ้โห คือปกติเขาต้องเปิดอะไรเล่นวะ ก็จำไม่ได้ละ โอ้โหเล่นยากมากคนดูมันไม่ได้เล่นนานอ่ะ มาครับมา มาครับมา โอ้โหมันบินหนีเปล่าวะเนี่ย มันเปิดฮาคิตรงไหนวะฮาคิอะไรอ่ะ แม่งมันเล่นไม่เป็นจริงๆนะครับอันนี้ คือแบบตัวเดียวแม่งฆ่ายากมาก จบแล้ว มัน <laughs> มันเล่นบินอะไรอ่ะ โอ้ หายแล้วคนดู มา นี่เอานี่
Surprise, motherfucker.
อ้าวเรียบร้อยครับผมชนะโอ้โห คือแม่ง โคตรยากเลยโคตรยากมากเลยคนดู <laughs> ตัวแรกแล้วครับผมดูนะครับมันเขาเรียกว่าอะไรวะฮาคิอะไรวะเดี๋ยวคนดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขออนุญาตเปิด ตัวอะไรวะ อ๋อตัวเค โอเค โอเคครับมันคือฮาคิสังเกตนะครับโอ้โหไม่ได้เล่นนานแล้วแม่ง เล่นยากมากคนดู เดี๋ยวเราจะดูตัวต่อไปเลยนะครับผม
1 hour later.
มาละ เฮ้ยเฮ้ยเป็นงานด้วยว่ะ วันนี้มาเป็นงานนะ โอ้ยน้ำแข็งชิบหายละ ผลน้ำแข็งเหรอวะ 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 ผลน้ำแข็งเหรอ ผลน้ำแข็งเหรอ <laughs> แม่งเล่นยาก ชิบหายละ โอ้โหแตก
It's only game.
เรียบร้อย
Why you have?
เฮ้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะแม่งต้องแก้ว่ะอย่างงี้ ไม่ไหวครับคนดูไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับมา ใหม่เลยมานายมา มาเราไม่ยอมครับ โอ้โหแม่งเอาอีกแล้ว ไม่ยอมครับผม ไม่ยอมครับ ไม่ยอมครับ มาวะ โอ้โหมัน เอาจัดเลยคนดู มา โอ้โหอีกแล้วนี่แหละจะตายอ่ะ แตกอีกคนดูผมดูทรงละ เรียบร้อยครับไม่ไหวว่ะ เฮ้ย มันกี่ M วะ 5M ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวขอใหม่ครับ มันก็ตึงเกินว่ะคนดูโอ้โห easy ด้วยมาไม่ยอมเลย ไม่ไหวครับมาแม่งต้องรันวงการแล้ว โอ้โหแล้วแม่งโอ้โห อือหือ เอาสิวะเอาสิวะ สิวะ สิวะ คือคนกด skill ผิดผิดถูกถูกนะครับตอนนี้ คือลนมาก โอ้โหเนี่ยตายผมแตก เรียบร้อยครับผม <coughs> ไม่ไหว แม่งตึงจัด โอ้โห ยังไงก็สำหรับคลิปนี้อาจจะจบเร็วนิดนึงนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพูดติดติดขัดขัดนิดนึงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับคนดูเนาะก็เพิ่งกลับมารันวงการกลับมาทำนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับใครอยากให้พี่ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเนาะก็ยังไงอาจถ้าเกิดอาจเล่นไม่ดีก็ต้องขอโทษขออภัยคนดูด้วยแล้วกันนะครับเนื่องจากไม่ได้เล่นนานจริงๆไม่ได้เล่นจริงๆเลยนะครับผมเนาะก็วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับคนดูทุกคน